สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีตอนเย็นกินตำบักหุ่งกับเจ๊ตองจ้า หืม แซ่บ มากินตำบักหุ่งกับเจ๊ตองเด้อจ้า หนาวอยู่ไหม ตอนนี้ ไม่เย็นนะคะ แต่ลม สวัสดีสามสิบคนดูค่ะ วันนี้เราจะมากินแคบหมูแม่น้ำหนึ่งนะคะ แม่เรา คุณนายชริดาฟาร์มช้างของเราเองนะคะ ดูฉ่ำมาก นี่ แบบนี้คือแบบจุกๆแบบครึ่งกิโลนะคะ แบบกิโลก็คือจะได้แบบทวีคูณนะคะ แบบนี้ ชั่งแล้วตอนนี้คือครึ่งกิโล นะคะ เดี๋ยวขอชิมก่อนเนาะ อืมกรอบมากหญิง คนที่กินคนที่ใส่ฟันปลอมแบบเจ๊ก็กินได้ ชวนชิมไม่หายหิว ตาแซ่บแท้ทุกคน กล่องใหญ่แบบนี้นะคะใครอยากกินแบบพี่ตองนะคะวันนี้พี่ตองมา ชวนกินนะคะแล้วก็ ช่วยแม่เราของคุณนายชลิดาด้วยนะคะคุณแม่เขาเล่นโซเชียลไม่เป็นนะคะ เขาก็บอกว่า ส่งมาให้ ให้ช่วยขาย หรือว่าช่วยกันแล้วก็ คุณแม่เขาก็แบบมี feel แบบอ่ารักคุณเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมี อะไรคล้ายๆกันค่ะ เขาก็เลี้ยงดูคุณแม่เขาขายแกบหมูเลี้ยงดูคุณแม่อยู่ที่บ้าน ก็เลยบอกว่าเออนางส่งมาให้ถึงบ้านเลยตั้งแต่ตอนที่อยู่บุรีรัมย์แล้วเพิ่งมาได้รับแล้วก็ไลฟ์สดเลยจ้ะ กระปุกครึ่งโล กระปุกนี้ใหญ่ๆ สองร้อยแปดสิบบาทใครอยากได้ทักเจ๊ตองมาเลยนะคะ แบบครึ่งโลแบบนี้แบบเยอะๆแบบนี้ สองร้อยแปดสิบบาทจบค่ะรสเวอร์กรอบเวอร์ สั่งยังไงคุณแม่สั่งได้ที่แม่ตองเลยจ้าเดี๋ยวแม่ตองจะ ส่งบิลไปให้คุณแม่เขาเอง สองร้อยแปดสิบบาทค่าส่งหกสิบห้า ครึ่งโล หืมมันอร่อยมันกรอบจริงๆแก ตอนแรกฉันก็หล่อนหล่อนคือดูสีหน้าฉันได้เนาะตอนแรกอ่ะ ฉันอ่ะมีฟันปลอมฉันก็กลัวกับการกินหมูกรอบเวอร์แล้วพอฉันกินเออมันกินได้แกมันกรอบ อืม อร่อย กระปุกครึ่งโล แบบนี้ สองร้อยแปดสิบบาท ค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ แล้วถ้าใครอยากได้สั่งเป็นกิโลสั่งอุ้ยมันดูแบบได้เยอะมากสั่งไปฝากคุณพ่อคุณแม่แบบกิโลนึงก็จะได้แบบสองกล่องแบบนี้นะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่าส่งหกห้าเหมือนกันจ้าทั่วประเทศนะจ้า สี่ร้อยห้าสิบบาทค่าส่งหกห้านะคะเอาเอาเป็นว่าง่ายๆทุกออเดอร์ค่าส่งหกสิบห้าบาทเนาะก็หนึ่งกิโลสี่ร้อยห้าสิบ แกแค่ครึ่งกิโลสองร้อยแปดสิบแกดู กล่องจักบาทยายทานอสมึงดูสองร้อยแปดสิบ ครึ่งกิโลแหม สั่งมาเลยก็ ถือว่าช่วยกันแม่เราอ่ะคุณนายชลิดา นางเลี้ยงดูแม่นางแต่นางเล่น เฟซบุ๊ก เล่นอะไรไม่เป็น ชลิดาว่าพี่ตองช่วยนางขายหน่อยก็เลย ขับรถกันตอนทำงานเสร็จเมื่อวาน นางก็เลยสั่งแม่เรานางว่าให้ส่งมาเลยส่งเลยแป๊บเดียวถึงแล้ว มีเล็กกว่าครึ่งโลไหมไม่มีค่ะ คุณแม่เขาทำสองไซส์แก เอาเป็นว่ากินไม่หมดแจกพี่แจกน้องกินอร่อยเวอร์ ก็ฟันปลอมกินได้จบง่ายเวอร์ แกให้ดูสีใกล้ๆดูฉ่ำอ่ะ ดูฉ่ำมาก ได้เยอะอะไรเบอร์นั้นนะคะน้ำลายแตก สองร้อยแปดสิบบาท กินกี่วันล่ะเยอะมาก อุดหนุนแม่เล้าคุณนายชนิดาได้เลยนะคะแบรนด์คุณแม่น้ำหนึ่งนะคะจังหวัดบุรีรัมย์ตัวแม่บุรีรัมย์ค่ะขายนะคะใครที่อยากสั่งสั่งได้ที่พี่ตองเนาะเดี๋ยวพี่ตองตอนเย็นส่งบิลให้คุณแม่เขาส่งให้เด้อ ขายสองไซส์ ครึ่งโลสองร้อยแปดสิบ หนึ่งกิโลสี่ร้อยห้าสิบบาท ย้ำทุกการสั่งออเดอร์หกสิบห้าบาทค่าส่งจบ สวัสดีครับพี่ตองสวัสดีค่ะ สำหรับใครอืมเยอะมากกินไม่หมด มีไซส์เล็กก็คือน้ำพริกเลอค่าแบรนด์ดารานะคะสั่งได้ที่นางค่ะ เป็นจะแทรกแล้วน้ำลายแตก แกฟันปลอมกินได้ง่ายๆ เนี่ยทำคลิปแบบนี้ไปลงเดียวจัดค่ะเดี๋ยวแม่ดึงเอาคลิปจาก เฟซบุ๊ก ไปลงได้จากแม่มั่น มาจ้ามาจ้ากินส้มตำกับเจ๊ตองแบบฉ่ำๆที่กลางทุ่งนาด้านหลังก็จะเป็นป่ามันและป่าอ้อยนะจ๊ะเลิศเวอร์ อืม ลืมให้ดูผัก ถั่วพู ตะบันเฮาเอิญผักกัดซอง อืม ใครอยากสั่งสั่งได้นะคะทักมาสั่งที่พี่ตองเลย แบบครึ่งกิโล สองร้อยแปดสิบบาท แบบหนึ่งกิโลสี่ร้อยห้าสิบบาท ทุกออเดอร์มีค่าส่งหกสิบห้าบาท แต่ถ้าสั่งสิบกระปุกมีค่าส่งเพิ่มค่ะ แต่แม่ตองกินพวกส้มตำกับสิ่งนี้เป็นคอนเทนต์เลิศบรรยากาศเหมาะมากน้ำลายแตกแตนเวอร์มาสิเป้แม่แม่กินแม่แม่มาซิมเบิงกรอบกรอบแม่ มาเลยมามาการันตีนะ มันปากกันท่าน แม่ยายเราบ่มีแขวแล้วจะเหมือนยำแล้วจะกินวะ อืม ก็ สองร้อยแปดสิบบาทได้เยอะอะไรเบอร์นั้นล่ะ ตายแล้วคุณพระ ครึ่งกิโลแบบจุกเวอร์ แบบว่าใครที่ชอบกินแบบกากหมูเป็นชีวิตจิตใจสั่งกิโลไปเลยจ้ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเองจ้ะหนึ่งกิโลสองทวีสองเลยค่ะเบิ้ลนี่เลยจ้ะ ย้อมผมเมื่อไหร่ก่อนไปบุรีรัมย์ค่ะย้อมเอง สั่งได้เลยนะ วันนี้กินส้มตำกับเจ๊ตองที่กลางทุ่งนาค่ะ จะมีโอกาสคอมเมนต์เร็วมากอ่านไม่ด่าอ่านไม่ทันขอโทษด้วยนะคะ แซ่บเวอร์ดาราสาวน่าจะอยู่บนเครื่องนครชัยเออ อ่าน่าจะอยู่บนรถนครชัยแอร์นะคะคือจะอยากกินน้ำลายแตกแตนเวอร์ แม่น้ำหนึ่งแม่น้ำหนึ่ง เป็นแม่เราของแม่น้ำหวานค่ะ อืมน้ำหวานบอกว่าช่วยนางขายหน่อยโอ๊ยหนีมาตัวจะมาหยอกกันอยู่นี่ ขาตั้งกล้องกูจะปิ้น มาหน่อยก็ดื้อๆเดี๋ยว นั่นนั่น โอ๊ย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  ขากล้องกูยังห่างอยู่นี่แม่ ได้ไหมแม่โอ๊ยบักฮานี่ มันเป็นอย่างก็มักตีบมักกวนเนาะ
มันบ่เหนียว จิ้ม
แซ่บได้แม่ อืมยุบเออ เห็นตอนนี้กินข่อยบอ เห็นเลยเนาะ แซ่บเบอร์ ย้ำนะคะแบบนี้คือครึ่งโลสองร้อยแปดสิบบาทใครอยากได้สั่งได้ที่พี่ตองเลยนะคะจัดส่งเป็นพรุ่งนี้เลยนะคะ ไลฟ์นี้พี่ตองก็มาไลฟ์ช่วยอ่า อ่า ตัวแม่ชลิดานะคะก็คือแม่เรานะคะทำแล้วก็ดูดูแลคุณแม่เหมือนพี่ตองเลยนะคะแบบนี้สองร้อยแปดสิบบาทแบบครึ่งกิโลแบบใหญ่ว่าใหญ่กว่าหน้าใหญ่กว่าท่อนท่อนตัวนะคะคือใหญ่จริงได้เยอะมากแบบหนึ่งกิโลก็คือสี่ร้อยห้าสิบบาททุกการสั่งซื้อค่าส่งหกสิบห้าบาทจบจ้ะ ช่วงนี้อยู่ไม่ได้ครับ ไม่ได้ไปเลยคืออะไรคะผู้ชายจีบเหรอ อยากให้พี่เพชรมาชิมกับบรรยากาศแบบนี้จังไม่มา เพชรชี่อยู่บ้านนอกแบบนี้ไม่ได้ อืม ฉ่ำมากแก ฟันปลอมจะได้จบ กรอบจริง ลงเลียวคอนเทนต์ต้องแปลกๆถึงจะมีคนดูดี อืม อืม โอเคนะคะทุกคนใครอยากสั่งซื้อนะคะมาแบบแวบๆนะคะสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ แบบครึ่งกิโลสองร้อยแปดสิบบาทแบบหนึ่งกิโลก็สองกล่องเนาะ สี่ร้อยห้าสิบบาท ทุกการสั่งซื้อหกสิบห้าบาทนะคะสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะคลิปนี้พี่ตองลาทุกคนไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบรรยากาศดีดีขออนุญาตหยุ่มกินแบบแซ่บๆเลยค่ะ แซ่บ งั้นไปค่ะกินต่อ อร่อยเกิน อร่อยจนหยุดไม่ได้ อืม ชิ้นสวยหมูสวย หนังหมูเกรดดีชิ้นยาวชิ้นละเอียดชิ้นใหญ่ชิ้นงาม หนังหมูกรอบกรุบ คือที่ คือที่สุดแกจริงไม่ไปนะคะกินต่อ สบายดีอตินอนสวัสดีเจ้า พี่ต้องทำเกษตรไม่มีเวลาขายไส้กรอกและของฝากเลย อืม ช่วยตัวแม่ชลิดา อร่อยจริง เธออร่อยจริง บอกเลย ฉ่ำกรอบ มันคอกินน้ำเจี๊ย จะรีบไปใส่ค่ะต้องยั่วก่อน ใครอยากสั่งซื้อนะคะ กากหมู ตัวแม่บุรีรัมย์นะคะก็คุณแม่น้ำหนึ่งนะคะก็สามารถสั่งได้เลยนะคะตัวแม่ แม่เล้าคุณน้ำหวานนะคะก็เขาทำอยู่เขาดูแลคุณยายนะคะก็ คุณแม่เขาไม่เก่งเรื่องโซเชียลก็เลยมาช่วยคุณแม่เขานะคะส่งเมื่อวานถึงวันนี้เลยก็หนึ่งกล่องครึ่งกิโลแบบนี้สองร้อยแปดสิบบาทนะคะหนึ่งกิโลก็จะน่าจะได้สองกล่องแบบนี้สองถุงแบบนี้นะคะสองแพ็คแบบนี้ สี่ร้อย ห้าสิบบาททุกการสั่งซื้อหกสิบห้าบาทนะคะใครอยากได้ทักหาพี่ตองได้เลยสั่งแคบหมูที่ไหนได้ที่พี่ตองเลยจ้า แล้วตอนเย็นรวมยอดให้คุณแม่แล้วก็ให้คุณแม่ส่งให้พรุ่งนี้จ้า สวัสดีน้องเซนนี่ค่ะ อร่อยเวอร์ กรอบเวอร์ กรุบกรอบเวอร์ ตอนแรกก็เรียงหนักใจอุ้ยแบบกูฟันปลอมกูจะเคี้ยวได้ไหมวะรับปากแม่เขามาทำแบบไร้กินอะไรเงี้ยเออกรอบ จริงอร่อย กรอบมากถูกมากด้วยได้เยอะเวอร์ ไม่พูดเยอะนะคะ อุดหนุนคุณแม่ อ่าตัวแม่พี่น้ำหวานได้เลยนะคะ อืมอืม ผมก็ทำ จะคำค่ะก่อนไปเนาะขอกรุบกรุบหรือคำค่ะ สั่งได้เลยนะคะที่พี่ตองเดี๋ยวตอนเย็นจะส่งยอดไปคุณแม่เขาให้คุณแม่ส่งพรุ่งนี้ให้นะคะ พี่ตองแม่ทำเองนะคะ ใครอยากสั่งแบบกรุบกรอบเป็นน้ำพริกก็ของเพชรคุณเพชรชี่นะคะน้ำพริกเบอร์ค่าสั่งได้ ไม่ต้องกลัวแม่มากลูกกูก็กลัวกูได้ทำฟันใหม่ สั่งที่ไหนสั่งได้ที่พี่ตองเลยจ้า ใครดูแคปนี้ใครดูคลิปนี้อยากได้แคปหมูนะคะ ครึ่งกิโล สองร้อยแปดสิบ หนึ่งกิโล สี่ร้อยห้าสิบทุกการสั่งซื้อค่าส่งหกสิบห้าบาททั่วประเทศย้ำสั่งห้ากล่องสิบกล่องขึ้นไปมีค่าส่งเพิ่มนะคะ ฉันกลัวแม่เขาเข้าเนื้อจบเนาะ ในนี้ต่อก็ขายสามร้อยเก้าสิบเท่านี้เลยรส ดี อืมอยู่ไม่ได้แก อีก สั่งมาแล้วกันนะไลน์นี้ขอตัวแล้วค่ะ สามมินิน้ำเท่านี้ละจ้า อย่าลืมนะคะสั่งซื้อทักหาพี่ตองได้ในแชทเลยนะคะเดี๋ยวรอมยอดแล้วส่งให้คุณแม่ของ อ่าแม่เราชลิดาส่งให้เป็นพรุ่งนี้เช้านะคะคลิปนี้ลาทุกคนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแก อร่อยจริง กรอบมาก ไปแล้ว